บริเวณหน้างานนะคะ มีแม่แม่มาแล้ว ดูเก้าอี้ดูเก้าอี้ค่ะ
ไม่ที่มันไม่คุยเพราะอะไรมันรำคาญแม่มึงอะฟังมาตั้งกี่ปีเนี่ย โอ้ แล้วคิดดูนะ
แม่บอกว่าหนีลูกมาค่ะ
มานั่งเอาเสียงมันมา
ปิดแมสไม่กลัว
พูดในรถอ่ะ
กลัวที่บ้านเห็นนะคะ
เพราะในรถมันเป็นกล่องสี่เหลี่ยมอ่ะ
สมัยก่อนนะเวลาลูกไปไหนลูกจะหนีแม่ ตอนนี้แม่หนีลูกอ่ะ ลูกไม่รู้เลย ปิดแมสไว้ใส่หมวกเลยดิแม่
ใครใคร
แม่น้อง
อ๋อไม่น้อง
อันนี้วันอาทิตย์สีแดงค่ะ
ค่ะขออนุญาตทำสวยหน่อยค่ะ
เอ่อเดี๋ยวเวลาอะไรอันมา
เดี๋ยวจะขึ้นไปเต้นบนเวที เดี๋ยวไลอันมาทาปากอีกหน่อยนึง
อ๋ อ เออไม่ต้องบอกเลยนะพอบอกเองแล้ว
สวยยัง ยัง
ยังยังยังสวยไม่เสร็จ มีมีแมงเม่าบินใส่หัวพอแล้ว เขาเรียกกองเชียร์แถวหน้าค่ะ
ไม่ไว้ใจฟัง ฉันน่ะอยู่กับเธอเนี่ยอยู่ด้วยความหวาดกลัว
วันนี้เก้าอี้เยอะเลยเก้าอี้ประมาณห้าร้อยตัวได้ ไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายนะ แล้วแต่ถ้า
ชีวิตเนี่ยไม่ราบรื่น
มีคนสวยมาแล้วค่ะนางเอก เอ็ม วี มาแล้ว
อิ่มแล้ว
นางเอก เอ็ม วี นางเอก เอ็ม วี อ่ะ
เกดจ่ายไปยัง
ไปไปแก้บวชมาแล้วใช่ไหม
อ่า
จ่ายแล้ว
ใครจ่ายอ่ะ
ไม่รู้ครูเกดหรือเปล่าเอาจ่ายแล้ว
ไปไปแก้บวชอ่ะเสียกะทิไหมเขาถาม เอาให้อ๋อ
ไม่ต้อง
อ้าว
พอออกให้แล้ว
เอาไปซื้อขนมกิน
เอาโลโลโอ้โหซื้อขนมมันเยอะนะ
ได้อ่านดูอให้ฟังหน่อยดิ
โล
เวลาแก้บวชอัลลอฮ์กบัต
นี่ครูเกตอย่าทำเขาเสีย
อายานะ อายาแก้บวชต้อง
รอซานก็อซาน
ไหมแก้บวชต้องมีคาถาป่ะ
ไม่ครูเกตเป็นครูนะ
ไม่อะ
อย่าอ่านผิด แม่ยาผิดไม่เป็นไร
อายาต้นตำรับ
เกตผิดเป็นครูไม่ได้
อายาต้นตำรับค่ะ ของแท้กูเกตของปลอม
อันนี้ไงซื้อกลับบ้านเหรอ
ของใครไม่ใช่รัฐ
อ้าวเป็นของแม่ย่านเหรอ
นี้แม่แม่ก็มานั่งจองที่นั่งกันแล้วนะคะ ขณะนี้เวลาประมาณ
เอาไว้ที่พื้นก่อนก็ได้ เดี๋ยวได้กินด้วยกันนะ
หนึ่งทุ่มได้ไหมแม่